รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hi everyone, welcome back to EP 7 ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ EP ที่ 7 แล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้ว มีทั้งหมด 12 EP เราไปแล้ว 6 EP ตอนนี้ EP ที่ 7 นั่นเองครับ ใครจำได้บ้างว่า EP ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรครับ ครั้งที่แล้ว เราเรียนกันเรื่องคำว่า the นั่นเอง เห็นไหมครูได้สอนซูได้สอนว่า the เนี่ยใช้อะไรได้แล้วก็ใช้กับอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ครับวันนี้เลยครับเรามาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวเรามากเลย เรื่องนี้เรื่องใกล้ตัวของเราครับ ชื่อเรื่องนี้เราชื่อเรื่องอะไรครับอ่านพร้อมกันนะครูครับ subject pronoun โอเค one more time อีกหนึ่งครั้งครับ subject pronoun subject pronoun บางคน subject pronoun คืออะไรครับคุณครู ไม่รู้คำตอบเรามาดูคำตอบกันเลยครับ subject pronoun คืออะไรอันดับแรกเราต้องรู้จักคำว่า pronoun ก่อน บางคนไม่รู้จักคำว่า pronoun นะครับ แต่บางคนเคยเปิดพจนานุกรมไปแล้ว ปรากฏว่าหนูไปเจอคำว่า pron แล้วก็จุด full stop เป็นตัวย่อเห็นไหมครับ คำนี้อ่านเต็มๆอ่านว่า pronoun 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 คือคำแปลเป็นไทยคือลูกแปลว่าคำสรรพนาม ในภาษาไทยความหมายก็เหมือนกับเราเลยครับสรรพนามคือทำหน้าที่แทน เข้าใจเขาแทนลูก แทนก็คือถูกกล่าวซ้ำอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ pronoun หรือ pron จุดตัวย่อเนี่ยคือคำสรรพนามทำหน้าที่แทนคำนาม เช่นเขาอะไรบ้าง เขาเห็นไหมแล้วเช่นเราไปพบผู้ชายคนหนึ่งเราเรียกอีกครั้งหนึ่งเขาว่าอะไร เขา ผู้หญิงเรียกว่าอะไร เธอหรือหล่อนเป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับครูจะพูดแค่ตัวเดียวก่อน จริงๆมีอยู่ 2 ตัวคือ subject pronoun กับ object pronoun ทีนี้ครับครูจะแยกทีละตัวเพื่อความเข้าใจนักเรียนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เริ่มดูตัวแรกครับ วันนี้เราพูดถึงตัวคำว่าอะไรเอ่ย อันว่า subject pronoun โอเคเพิ่มครูอีกหนึ่งครั้งครับ 1 2 3 subject pronoun one more time subject pronoun นั่นเองครับคำว่า pronoun เมื่อกี้เรารู้แล้วแปลว่าคำสรรพนามทำหน้าที่แทนคำนามใช่ไหมลูกแทนคำนามเป็นคำสรรพนาม ทีนี้ครับมันมีคำว่าอะไรเพิ่มเข้ามาลูกคำว่า subject subject ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ ทีนี้มาดูการคำแปล subject pronoun แปลว่าคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นคำนามของประโยคนั่นเองครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นประธานนั่นเอง subject pronoun ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นประธานเป็นคำนามของประโยคนั่นเองครับ ก็เลยมาดูตัวนี้กันเห็นไหมประโยคภาษาไทยง่ายๆคือตัวอย่างมาครับคำว่าอะไรเอ่ยหล่อนดื่มน้ำหล่อนดื่มน้ำเลยดูคำว่าหล่อนดื่มน้ำเห็นไหมลูกอะไรเป็นประธานครับ หล่อนเห็นไหมหล่อนเป็น subject pronoun เห็นไหมครับ อะไรเป็นคำกริยากริยาเรียกว่าอะไร verb เห็นไหมครับ verb กริยาคือ ดื่มกรรมเราเรียกว่าอะไร of อะไร object เห็นไหมต่างแค่ sub กับ of เห็นไหมลูก object คือเป็นกรรมนั่นเองใครอะไรถูกดื่ม น้ำถูกดื่ม ฉะนั้นครูถามใหม่คำตัวไหนเอ่ยหล่อนดื่มน้ำตัวไหนครับเป็น subject pronoun ตัวนั้นคือหล่อนนั่นเอง subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคประธานอยู่ตรงไหนลูก อยู่หน้าสุดเห็นไหม อยู่หน้าสุดเลย เช่นครูยกตัวอย่างคำว่าคุณครูสอนนักเรียนนักเรียนบอกครูซิอะไรเป็น subject pronoun ครับ คือคำว่าอะไร คุณครูใช่ไหมลูก คุณครูเป็นประธาน กริยาคือ สอน อะไรเป็นกรรมครับ ใครถูกสอน นักเรียนนั่นเอง เขาเป็นนักเรียนจึงเป็น object ก็คือเป็นกรรมนั่นเองครับ ที่เราเข้าใจกันแล้วเนาะ subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นคำนามหรือเป็นประธานของประโยคนั่นเองครับ จะอยู่ส่วนไหนของประโยคลูกอยู่ส่วนหน้าเลยส่วนแรก ๆเลยนะครับ ที่เรามาดูตัวแรก ตัวแรกอ่านว่าอะไรครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ตัวนี้จริงๆจะมีขีดบนขีดล่างนะครับคำนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่า I I repeat after me เอาเสียงพร้อมกันนำครูครับ I I แปลว่า ฉัน เห็นไหมฉัน ตัวฉัน ทีนี้ครับเราจะดูตรงนี้มันจะมีกรอบสีฟ้าฟ้าเห็นไหมครับ ครูมีคำว่าอะไรครับ เอาอะไรลูก sing อะไร singular repeat me เอาเสียงพร้อมกันนะครูครับ repeat after me โอเค singular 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 แปลว่าคำนามนี้เป็นคำนามเอกอะไร เอกพจน์ เอกพจน์คือมีกี่ชิ้น ชิ้นเดียวเท่านั้น ฉะนั้นคำนี้คือเขาอ่านว่า I I แปลว่าตัวใคร ตัวฉันเองนั่นเองครับ เป็นคำนามเอกพจน์นั่นเองนะครับคำนามเอกพจน์เรียกว่าอะไรลูก ดูสิ เรียกว่าอะไรครับคำนามเอกพจน์เรียกว่าอ่านว่าอะไรลูกคำนามเอกพจน์ภาษาอังกฤษเรียกว่า singular singular ก็แปลว่าคำนามเอกพจน์นั่นเองครับอ่ะมาดูตัวอย่างพร้อมกันครับอ่ะลองอ่านซิครูเขียนอ่านไว้ให้ด้วยเห็นไหมบางคนอ่านไม่คล่องนะครับก็เลยจะได้ฝึกพูดฝึกอ่านนะครับ ให้คล่องยิ่งขึ้นอ่านว่าอะไรลูก I อะไรอ่านพร้อมกันสิครับ I am a student.
I am a student แปลว่าอะไรครับ ฉันเป็นนักเรียน เห็นไหม เห็นไหมครับ ตัวแรกคือคำว่าอะไรครับคำว่า I I แปลว่าตัว ตัวใครเอง ตัวฉันเอง เป็นคำเอกพจน์หรือพหูพจน์คำตอบคือเป็น เอกพจน์คือมีกี่คน คนเดียว เอกพจน์ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า singular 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 เห็นไหมครับที่ครูชี้ตอนนี้ แปลว่าเป็นคำนามเอกพจน์ประโยคตัวอย่างอ่านว่าอะไรครับ I am a student. I am a student แปลว่าฉันเป็นนักเรียนนั่นเองไหมผ่านแล้วหนึ่งตัวนะ คือคำว่าอะไร I นั่นเองครับ ตัวที่สองคำนี้อ่านว่าอะไรครับ Y O U อ่านว่า you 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 แปลว่าคุณเห็นไหมเช่นบอกว่าเนี่ย I you เห็นไหมครับ you คือตัวนักเรียนที่กำลังคุยที่กำลังเรียนกับครูตอนนี้แหละ you แปลว่าคุณนั่นเองนั่นเองครับ แต่ทีนี้ครับ you เนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คำตอบคือเป็น ถ้าเบื้องต้นครูจะให้เป็นเอกพจน์ก่อนนะครับ แต่เมื่อเราเรียนในห้องเรียนแล้ว มันจะเข้าเรื่องว่ามันเป็นพหูพจน์ก็ได้นะ เดี๋ยวครูจะได้ฟังต่อในห้องนะครับอ่ะทีนี้มาดูกัน you ครับ แปลว่าคุณอ่ะมาอ่านตัวเปรียวตัวอย่างพบกันซิอ่านว่าอะไรครับ you อะไร You are a teacher. You are a teacher แปลว่าอะไรครับ you แปลว่า คุณใช่ไหมคุณเป็นใครครับ teacher แปลว่าเป็นคุณครูนั่นเอง คุณเป็นคุณครู You are a teacher เห็นไหมครับ ตอนนี้เราผ่านไปกี่ตัวแล้ว 2 ตัว ตัวแรกคือคำว่าอะไรครับ ตัวแรกคือคำว่า I แปลว่า ฉันเนี่ย ตัวฉัน ต่อมาตัวที่ 2 ครับ คือคำว่าอะไร you you คือตัวใคร ตัวคุณ ฉัน you แปลว่าคุณก็คือตัวนักเรียนที่กำลังนั่งเรียนกับครูตอนนี้นี่เองครับ ซึ่ง you เป็นคำนามเอกพจน์นั่นเองครับคำนามเอกพจน์เรียกว่าอะไรลูก sing อะไร singular singular นั่นเองครับ แต่เมื่อเราเรียนในโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าคำนี้มันเป็นพหูพจน์ก็ได้นะ เดี๋ยวครูจะบอกบริบทให้ดูว่าทำไมถึงเป็นพหูพจน์นะครับ เบื้องต้นให้เราทราบก่อนว่ามันเป็นเอกพจน์เพราะหมายถึงคนคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ ตัวที่ 3 นะ ตัวที่ 3 อ่านว่าอะไรครับ spell ที่อ่านว่าอะไร W อะไร W E ใช่เปล่า W E เห็นไหมครับ อ่านว่า we เรียก repeat after me เอาสีดำครูครับ we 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 แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไร พวกเรา พวกเราแสดงว่ามีตัวใครอยู่ด้วย มีตัวเราอยู่ด้วยนะ เห็นไหม พวกเราแสดงว่ามีเท่าไหร่ละหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งแน่นอนต้องมากกว่าหนึ่งทีนี้เมื่อกี้คำว่าหนึ่งเนี่ยคณะเอกพจน์เราเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่า singular ถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้พอเป็นคำนามพหูพจน์เราเรียกว่าอะไรลูก plural อะไรแล้วมี plural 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 แปลว่าคำนามพหูพจน์แสดงว่ามีเท่าไหร่มากกว่า มากกว่า 1 อาจจะมี 2 อาจจะมี 3 ก็ได้เป็นต้นไปนะครับ we แปลว่าพวกเราซึ่งหมายถึงตัวใครด้วย ตัวเราต้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะ เช่นนักเรียนยืนอยู่กับเพื่อนอีก 2 คน อย่างเช่นในรูปนะครับ เป็นผู้หญิง3คนเห็นไหมลูกไปดูตัวอย่างพร้อมกันครับ we อะไรครับ We are fat. We are fat แปลว่าอะไรครับ We แปลว่าพวกเรา fat แปลว่าอะไร อ้วน พวกเราอ้วน แสดงว่าถ้าครูเปรียบในรูปภาพนี้แสดงว่าผู้หญิงสามคนนี้ต้องมีตัวเราอยู่ตรงไหม ต้องมีตัวเราอยู่ด้วยสักหนึ่งคนแหละไม่ว่าจะเป็นคนซ้าย คนกลางหรือว่าคนขวาใช่ไหมครับพอเราใช้คำว่าอะไรเอ่ย เราใช้คำว่า we ซึ่งแปลว่าพวกอะไรเอ่ย พวกเรามีเราอยู่ไหม มีเราอยู่ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับตัวต่อมาอันนี้เพิ่งสับสนนะลูกนะ เมื่อกี้ we แปลว่าอะไรนะ we แปลว่าพวกเรา ที่เรามาดูต่อครับคำนี้ T H E Y เห็นไหมครับ อ่านว่าอะไรครับ They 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 แปลว่าอะไรครับ พวกเขาหรือพวกมัน พวกเขาอาจจะหมายถึงกลุ่มคนมากกว่ากี่คนขึ้นไป 1 คนขึ้นไปก็เป็นเท่าไหร่ 2 คน 3 คน 4 คน 5 คน แต่ทีนี้ครับครูแปลอย่างว่ามันแปลได้2อย่างครับ แปลว่าพวกเขาก็ได้ เราใช้กับคน หรืออย่างเราแปลว่าพวกมัน พวกมันหมายถึงอะไร พวกมันในสิ่งนี้เราหมายถึงอะไรครับ เราหมายถึง เช่น สิ่งของ เช่นดินสอเนี่ยหลายด้ามเราใช้คำว่าอะไร they ก็ได้แปลว่าพวกมัน สุนัขหลายตัวหรือสุนัข2ตัวใช้คำว่า they ได้ไหม ได้ครับ ครูวงเล็บมาว่าไม่มีผู้พูดอยู่ด้วย หมายความว่าอะไร มีตัวเราอยู่ด้วยไหมครับ ไม่มี เช่นสมมติครูชี้ไปที่นักเรียนตอนนี้ นักเรียนกำลังเรียนกับครูอยู่ อาจจะมีคุณพ่อใช่ไหมครับ อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่หรือมีเพื่อนนั่งอยู่ ซึ่งมีมากกว่า1คน ซึ่งตัวรวมตัวเราไหม ไม่รวมนะครับ เราใช้คำว่าอะไรครับ เราใช้คำว่า they นั่นเองครับ ไม่มีผู้พูดอยู่ด้วย อ่ะไปดูตัวอย่างพร้อมกันครับเอาอะไรครับ they อะไร They are smart. You have me again one more time อีกหนึ่งครั้งครับ They are smart. They are smart. They แปลว่าอะไร พวกเขาในที่นี้ยกตัวอย่างครูรูปไปเอารูปเป็นรูปบุคคลใช่ไหมลูก เราใช้คำว่าอะไร พวกเขา พวกเขาทำไม smart smart แปลว่าอะไร smart ตัวนี้แปลว่าอะไร ดูดีใช่ไหมครับ พวกเขาดูดีนั่นเองไหมลูก ฉะนั้นคำว่า they นี้เป็นคำนามพหูพจน์คือมีมากกว่า1คนขึ้นไปหรือ1สิ่งขึ้นไปนั่นเองเราเรียกว่าอะไรลูกคำนามพหูพจน์เรียกว่า plural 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 เนี่ยมีเอาเสียงคุณนะคะอีก one more time อีกหนึ่งครั้งครับ plural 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 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผ่านกี่ตัวแล้วเอ่ย เราผ่านไปแล้วกี่ตัว 4 ตัวใช่ไหม ไม่แน่ใจเรามาเช็คกันดีกว่า มีคำอะไรบ้างที่เราผ่านไปแล้ว ตัวแรกคำว่าอะไรครับ คำว่า I แปลว่าฉัน ต่อมาตัวที่2คำว่าอะไร you แปลว่าคุณ ต่อมาตัวที่ 3คำว่า we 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 แปลว่าพวกอะไร พวกเรา มีเราอยู่ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาตัวที่4เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้คือคำว่า they they แปลว่าพวกอะไร พวกเขาหรือพวกมัน ซึ่งมีตัวเราอยู่ไหม ไม่มี เราอย่าสับสนนะ we คือมีเราอยู่ด้วย แต่ they มีไหมครับ ไม่มีตัวเราอยู่ด้วยครับ ต่อมาครับ spell เสียงอะไรครับ H E คำนี้ง่ายครับ อ่านว่า he he โอเคมาทำ he he แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขา เขาเนี่ยคือเป็นแปลแทนผู้ชายกี่คนหนึ่งคน he เป็นคำนามเอกพจน์คำนามเอกพจน์เรียกว่าอะไรลูก sing อะไร singular singular ก็คือคำนามเอกพจน์นั่นเอง คือมีเพียงเท่าไหร่ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ he เห็นไหมครับ นี่คือรูปไหมคือเอารูปดารามาครับ ก็คือเขาอยู่แค่เพียงคนเดียว ฉะนั้นเลยมาดูตัวอย่างครับ อ่านเบียวพร้อมกันครับ He is a singer. He is a singer แปลว่าอะไรครับ He แปลว่าอะไร เขา is เป็น singer แปลว่าอะไรครับ นักอะไร นักร้อง เขาเป็นนักร้อง He is a singer เขาเป็นนักร้องนั่นเอง เราเพิ่มแล้วนะ ตัวที่ 5 นะ คือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า he แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาใช้แทนผู้ชาย 1 คนนั่นเองครับ ต่อมาครับ เมื่อมีผู้ชาย 1 คนก็ต้องมีผู้หญิง 1 คนนั่นเอง เราใช้คำว่าอะไรครับ S H E อ่านว่าอะไร เมื่อกี้อ่านว่า he อันนี้อ่านว่า she ออกเสียงเป็นชอช้างนั่นเองครับ she she แปลว่าอะไรครับหล่อน หรือแปลว่าเธอนั่นเอง ซึ่งใช้แทนผู้หญิง 1 คน เห็นไหมครับ รูปภาพนี้เรารู้จักกันเขาน่าจะเป็นอะไร ดูจากชุดแล้วสีขาวนี้น่าจะเป็นอะไร ไม่คุณหมอก็พยาบาลเนอะนะครูแต่งเปรียวให้นะครับ ที่ได้ดูครับ she แปลว่าหล่อน คือ 1 คน สิ่งที่มี 1 she เรานับเป็นคำนามเอกพจน์ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า singular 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 แปลว่าคำนามเอกพจน์นั่นเอง บางคนอ่านตามครูได้ด้วยเก่งมากเลยครับ อ่านมาอ่านประโยคตัวอย่างพร้อมกันเลย She is a doctor. She is a doctor แปลว่าอะไรลูก She แปลว่าอะไรหล่อน is เป็น doctor แปลว่าอะไรครับ คุณอะไร คุณหมอ หล่อนเป็นคุณหมอนั่นเองครับ ตัวนี้เราผ่านกี่ตัวแล้วครับ 6 ตัวแล้วนะ มีข้ออะไรบ้าง 1 I แปลว่าใคร ฉัน ตัวที่ 2 คือ you you แปลว่าอะไร คุณที่กำลังคุยกับคุณตัวนี้เองนะครับ ต่อมาที่สามคือว่าอะไร we we แปลว่าอะไรครับ พวกอะไร พวกเรามากกว่าหนึ่งแน่นอน พวกเรามีตัวเราอยู่ด้วยไหม มีด้วย ตัวที่ 4คำว่าอะไรครับ they they แปลว่า พวกเขา พวกเขานี่มีตัวเราไหม ไม่มี they แปลว่าพวกมันได้ไหม ได้แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันก็ได้ ต่อมาตัวที่ 5 ครับคำว่าอะไรเอ่ยเพิ่งกินล่าสุดเลยคำว่าอะไร He he แปลว่าเขาคือผู้ชายกี่คนหนึ่งคน ต่อมาตัวที่ 6คำว่า she แปลว่าหล่อนใช้แทนผู้หญิงหนึ่งคนนั่นเอง ต่อมาตัวที่ 7 ครับ ตัวสุดท้าย ตัวที่ 7 เอาไว้ลูกนี่เป็นรูปสุนัขเห็นไหมครับรูปสุนัข สุนัขแน่นอน เราใช้ he กับ she เนี่ยไม่ได้ ใช้สหนึ่งตัวเรียกว่าอะไรครับ it อ่านว่า it Yes me it it แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามัน ใช้แทนอะไรลูก ใช้แทนสัตว์สิ่งของที่มันมีหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งตัว เช่น สุนัขหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัว กล่องหนึ่งใบ เราใช้คำว่าอะไรครับ it อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน it เป็นคำนามเอกพจน์ใครเอกพจน์เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า singular singular คือคำนามเอกพจน์เก่งมาก บางคนเริ่มจำได้แล้ว singular คำนามเอกพจน์นั่นเองครับ ทีนี้ครับอ่านไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลย It is a book. It is a book. It is a book แปลว่าอะไรครับ It แปลว่าอะไร มัน is เป็น book แปลว่าอะไร a book หนังสือกี่เล่มหนึ่งเล่ม มันเป็น หรือแปลว่ามันคือก็ได้นะลูกนะ มันคือหรือมันเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนั่นเองรูปภาพเป็นรูปหนังสือเล่มสีแดง It is a red book เห็นไหมครับ ฉะนั้นตอนนี้เรามีหมดกี่ตัวแล้วครับ 7 ตัวอ่ะมาเรามาทบทวนกันดีกว่า วันนี้เราพูดถึงคำว่าอะไรครับ ทบทวนกันนะครับ ตั้งใจนะลูกนะ เอาอะไรครับ sub อะไร subject pronoun subject pronoun pronoun แปลว่าอะไรครับ ช่วยกันตอบซิแปลว่าคำสรรพนาม ใช้แทนอะไรครับ เรียกใช้แทนคนสัตว์ใช่ไหมครับ ทีนี้ subject แปลว่าอะไร ประธาน ฉะนั้น subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองอ่ะมีคำว่าอะไรบ้างเนาะ เห็นไหมมีอยู่สองคำเมื่อกี้เราสอนกันไปแล้ว singular อ่านว่าอะไรครับอ่านซิอ่านว่า sing อะไร singular singular แปลว่าอะไรครับคำนามเอกะอะไร เอกพจน์คือมีแค่เพียงชิ้นเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น ต่อมา P L U P L U R A L อ่านว่า plural plural แปลว่าอะไรครับพหูพหูพจน์คือมีมากกว่า 1 อาจจะมี 2 อาจจะมี 3 ก็ได้ อ่ะ มาดูกัน ทบทวนกันนะครับ คำนี้ครูชี้ไปนะ อ่านตามครูนะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า I I แปลว่าตัวใครครับ ตัวฉัน แปลว่าฉัน ต่อมาตัวที่ 2 ครับ ตามพร้อมครูเลยครับคำว่าอะไร Y O U อ่านว่า you you แปลว่าอะไรครับ you แปลว่าคุณนักเรียนสังเกตครับ you อยู่ได้ 2 ช่องเลย เบื้องต้นครูให้อยู่ช่องเอกพจน์ก่อน แต่เดี๋ยวพอเปิดเทอมมาจะเรียนกันเราจะรู้ว่าทำไมมันถึงอยู่ได้ 2 ช่องนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมาตัวต่อมาครับเริ่มรันที่พหูพจน์เอกพจน์กันนะครับ he he แปลว่าอะไร เขาคำนี้อ่านว่าอะไรครับ S H E อ่านว่า she แปลว่าหล่อน ต่อมาครับ อ่านสิ it อ่านว่า it แปลว่ามันนั่นเองครับ ต่อมาครับเราดูช่องพหูพจน์กันบ้าง ทบทวนกันครับพหูพจน์ครับ we อ่านว่า we แปลว่าอะไรครับ พวกอะไร พวกเราคือคนมากกว่ากี่คน มากกว่าหนึ่งคน มีตัวเราอยู่ไหม มีด้วยนะ เน้นย้ำนะคำว่า we แปลว่าพวกเราคือต้องมีเราอยู่ด้วย อาจจะเป็นเราอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ต่อมาอีกคำหนึ่งครับคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า they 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 แปลว่าพวกอะไร พวกเขาหรือพวกมัน มีตัวเราอยู่ไหม ไม่มีนั่นเองนะครับ ระวังสับสนนะลูกนะ we กับ they we แปลว่าพวกเรา they แปลว่า พวกเขาหรือพวกมัน we เนี่ยมีตัวเราอยู่ด้วย อาจจะอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัว they แปลว่าพวกเขาอาจจะหมายถึงสุนัขสามตัว อาจจะหมายถึงคนสองคนก็ได้ แต่มีตัวเราไหม ไม่มีนั่นเองครับ อ่ะทีนี้มาดูประโยคตัวอย่างพบกันครับ อ่ะมาครูให้ดูตัวอย่างนะ แบบฝึกหัดจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับได้เห็นขีดเส้นใต้ไหมลูก อ่ะอ่ะไปดูพร้อมกันตามครูนะครับ Dan is an actor โอเค one more time. Dan is an actor. Dan เป็น actor แปลว่านักแสดงผู้ชาย ครูขีดเส้นใต้ underline คำว่า Dan ไว้ Dan คือผู้ชายกี่คน 1 คนเห็นไหมครับ อยู่หน้าเป็นอะไรครับ sub อะไร subject pronoun นั่นเอง Dan ผู้ชายหนึ่งคนเราใช้คำว่าอะไรเอ่ยเราใช้คำว่า he เก่งมาก บางคนนะครับ สามารถตอบได้นะ He is an actor แปลว่าอะไรครับ เขาเป็นนักแสดงชายหนึ่งคน เห็นไหม มาดูรูปนี้ครับ รูปนี้นักเรียนหลายคนรู้จักดาราคนนี้นะครับ เรียกว่ายาย่าใช่เปล่าครูเลยดึงเป็นตัวอย่างซะเลยอ่ะมาดูกันอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างพร้อมกันครับ Yes me. Yaya is a superstar. Yaya is a superstar แปลว่าอะไรลูก ยาย่าเป็นอะไร superstar น่าจะพูดคำนี้มากกว่านะครับ superstar แปลว่าอะไรครับ ดาราแสดงหนังแสดงภาพยนตร์ใช่ไหมลูก ฉะนั้นยายาก็คือผู้หญิงหนึ่งคน ยาย่าครูขีดเส้นใต้ underline underline คำว่ายาย่ายาย่าเนี่ยอยู่ข้างหน้าคือเป็น subject pronoun คือเป็นประอะไร ประธาน ฉะนั้นนักเรียนช่วยเปลี่ยนหน่อย ยาย่าคืออะไร ผู้หญิงใช้คำว่า she นั่นเอง She is a superstar. She is a superstar. She แปลว่าอะไรครับ she แปลว่าอะไร เธอ หรือแปลว่าอะไร หล่อนก็ได้ หล่อนเป็นดารานักแสดงหรือเธอเป็นดารานักแสดงนั่นเองครับ ต่ออีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียนจะเห็นภาพไหมลูก เป็นภาพห้องเรียนมีคุณครูผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีนักเรียน4คน ที่นี่ดูที่ครูเขียนนะครับครูอ่านว่าที่อ่านว่าอะไร I and my friends are at school. I and my friends are at school แปลอะไรครับ ฉันและเพื่อนของฉันอยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียน ที่เล่นครูขีดเส้นใต้คำว่าอะไรครับ I and my friend ฉันและเพื่อนของฉัน เอาละสิ มันมีมากกว่า 1 คน มีมากกว่า 1 คน มีแค่ 2 คำเท่านั้นคือคำว่าอะไร they กับคำว่า we อ่ะมาทวนก่อน we แปลว่าอะไรครับ พวกอะไร พวกเรา they แปลว่า พวกเขาหรือพวกมัน ทีนี้ครูขีดเส้นใต้หรือ underline มาไปคำตรงที่ว่า I and my friend ฉันและเพื่อนของฉัน หนูเห็นไหมลูก ฉันและเพื่อนของฉัน แสดงว่ามีตัวเราอยู่ด้วยไหม มีตัวเราอยู่ด้วยฉันใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช้คำว่า we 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 แปลว่าพวกอะไรครับ พวกเรา เห็นไหมมีตัวเราแล้ว พวกเราไหมครับ We are at school. We are at school. พวกเราอยู่ที่โรงเรียน เห็นไหมครับ ยากไหมเอ่ย อาจจะยากบ้างนะครับในเรื่องคำศัพท์นั่นเองก็เปิดพจนานุกรมนะครับ ดูคำศัพท์ประกอบด้วยนะ เราจะรู้คำศัพท์มากขึ้นครับ ทีนี้ครับวันนี้ครับ เราเรียนกันเรื่องอะไรนะ วันนี้เราเรียนเรื่อง subject pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคมีคำอะไรบ้างเดี๋ยวทวนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวทวนกันนะ เดี๋ยวทวนก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาแบบฝึกหัดกันครับมาทวนกันมีคำอะไรบ้างหนึ่งครูชี้อ่านที่ครูชี้นะครับ I I แปลว่า ฉัน ต่อมา you you แปลว่า คุณ ต่อมา next he he แปลว่าอะไรครับ แปลว่า เขา she she แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหล่อนหรือเธอ บางคนตอบได้ด้วย ต่อมา next it it แปลว่า มัน นั่นเองมาจะหมายถึงสัตว์หนึ่งตัว สิ่งของหนึ่งชิ้นนะครับ next word คำต่อมาครับ we we แปลว่าพวกอะไร พวกเรานั่นเองครับแสดงว่ามีตัวเราอยู่ด้วยไหม มีตัวเราอยู่ด้วยครับ ต่อมา they they แปลว่าพวกอะไรลูก พวกเขา มีตัวเราอยู่ไหม ไม่มี they แปลว่าพวกมันได้ไหม ก็ได้ เพราะทำไมครับ they แปลว่าได้ทั้งพวกเขาและพวกมันนั่นเองครับ อ่ะมา ทีนี้นะครับ หน้าที่นักเรียนครับ วันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะ ให้เรียนครับทำแบบฝึกหัดนะครับ เหมือนเดิมครับ สแกน QR code ได้เลยครับ หรือกดลิงก์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นี้นะครับเรียนก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ขอให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะครับ ครูจะได้รู้ข้อผิดพลาดนั่นเองครับ แล้วก็ไปปรับใช้เปิดเทอมนะครับ ว่าจุดไหนที่เรียนผิดบ่อยๆ ครูจะได้เอาไปปรับเป็นแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบหรือเน้นย้ำในห้องเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้จบเรียบร้อยนะครับ เรื่อง subject pronoun ก็คืออะไรครับ subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็น subject คือเป็นประธานของประโยคนั่นเองนะครับ หวังว่าวันนี้นักเรียนนะครับจะได้รับความรู้นะครับ ไปไม่มากก็น้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับในบางคนบอกครูครับ ผมเข้าใจมีทั้งหมด 7 ตัว ผมเข้าใจแค่ 5 ตัวอีก 2 ตัวยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรลูกเราจะเก็บไว้ตอบข้อสงสัยนะครับเล่าเรียนกันอีกครั้งในช่วงเปิดเทอมนะครับ ในเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้อันใกล้นี้เองนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกัน EP ที่ 8 นะครับ บ๊ายบาย see you.